สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอที่นานะคะ ที่นาแปลงนี้อยู่ใกล้กับตลาดแม่มาลัยเลยค่ะ อยู่ห่างตลาดเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเองนะคะ เนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน ห้าสิบแปด ตารางวาค่ะ เอกสารโฉนดน้ำไฟพร้อมเลยนะคะ ติดถนนสองด้านค่ะ ด้านหน้าที่ดินแล้วก็ด้านซ้ายของที่ดินนะคะ หน้ากว้าง สามสิบห้า เมตรค่ะ ลึกประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตรนะคะ หน้าที่ดินหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ มีลำเหมืองสาธารณะไหลผ่านหน้าที่ดินด้วยนะคะ นะคะ ลำเหมืองสาธารณะนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เห็นวิวดอย สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนเกษตรหรือแบ่งแปลงขายก็ได้นะคะ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงค่ะ ห่างถนน หนึ่งศูนย์เก้าห้า แม่มาลัยปายเพียง แปดร้อย เมตรนะคะ ห่างตลาดแม่มาลัยเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะ ห่างที่ว่าการอำเภอแม่แตงประมาณ ห้า กิโลนะคะ สนามบินเชียงใหม่ประมาณ สี่สิบสอง กิโลค่ะ ขายที่ไร่ละ แปดแสน บาทนะคะ ราคารวมอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ